สวัสดีครับ นักพัฒ Channel วันนี้ก็ พาท่านไปตามหน่วย นันทวันภาพยนตร์นะครับ แต่ไม่รู้จะเป็นหน่วยไหนนะครับ ผมไป เป็นงานบรรจุอัฐิเนาะ ก็ไม่ไกลหมู่บ้านเอ้ยไม่ใช่ ก็ไม่ไกลมากนะครับ ผมก็ตามทุกสถานการณ์นะครับ ว่าวันนี้มีฉายที่ไหนอย่างเงี้ยครับ ก็ตามหาเลยครับ <laughs> มันคืองานเนาะ มันคืองานนะครับ เพราะเราก็ไปทำงานแล้วก็เพื่อ FC นันทวันทุกท่านเลย ไกลแค่ไหนก็ต้องยอมนะครับ ก็ต้องตามไปถ่ายคลิปนะครับ เพื่อมาให้ FC นันทวันดู น่ารักไหมครับ น่ารักขนาดนี้กดติดตามให้ด้วยนะครับ <laughs> กดติดตามกดแชร์เนาะกดไลค์ให้นะครับ กดไลค์ให้ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับว่าระบบเสียงเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ คอมเมนต์ว่าไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ คอมเมนต์เยอะๆเลย คอมเมนต์เยอะๆเลย กดไลค์เยอะๆเลยครับ กดไลค์รัวๆนะครับ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้นักพัฒ Channel เนาะได้ ติดตามนันทวันเพื่อไปถ่ายคลิปมาให้ FC นันทวันทุกท่านได้รับชมกันนะครับ วันนี้ อยู่ที่ไหน เดี๋ยวไปถึงหน้างาน ผมจะมีคลิปคลอดออกมาอีกคลิปหนึ่ง ส่วนคลิปนี้ก็ จับ GPS ครับ GPS นี่มันหลอกผมหลายครั้งแล้วครับ GPS โอ้โห กลางวันมันยังหลอกเหมือนผีเลยครับ GPS หลอกผมไป บ้านไหนนะ เอาใกล้ๆเลย คือบ้านหนองกาผมไปถูกแหละ แต่ทีนี้ <coughs> บ้านหนองกาเนี่ยผมไม่เคยไปวัดเขาไงผมไม่เคยไปวัด เพราะว่าพิกัดงานจะอยู่ข้างๆวัดเนาะผมก็เลยลองจับ GPS ดูจับที่รัตนบุรีนะ จับ GPS ว่าวัดบ้านหนองกา รู้ไหมครับว่า GPS มันพาผมไปไหน มันพาผมไปฝั่งตรงข้าม พาเข้าไปในโรงเรียนบ้านหนองกาครับ พอไปถึงโรงเรียนบ้านหนองกา มันบอกคุณถึงจุดหมายแล้ว มันหลอกผมครับ กลางวันก็ยังหลอกเลย GPS ครับ กลางคืนไม่ใช่หลอกแต่กลางคืนนะ กลางวันก็หลอก ผมโดนหลอกประจำนะครับ <laughs> แสดงว่าผมโง่กว่า GPS ใช่ไหมครับ หรือยังไง ถึงให้มันหลอกประจำเลย นะครับ ก็ อันนี้จะเลี้ยวขวา ถูกไหม ไม่หลอกนะ ไม่หลอกนะ อีก700 เมตรเลี้ยวขวา ก็เดี๋ยวไปถึงหน้างานยังไง ผมจะ ทำคลิปเนาะคลอดคลิปออกมาให้ FC ดู อาจจะ เป็นคลิปการติดตั้งเนาะการติดตั้งจอเนาะการ ติดตั้งอุปกรณ์นะครับ ติดตั้งอุปกรณ์ ส่วนตอนนี้ก็เชื่อ GPS มันก่อน เดี๋ยวเขาให้เลี้ยวขวา ผมก็จะเลี้ยวขวาตรงไหน นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปที่หน้า งานเลยนะครับ
อีก 300 เมตรเลี้ยวขวา
เขาบอก300 เมตรเลี้ยวขวา ไม่ใช่บอกให้เลี้ยวลงคลองล่ะ โอ้โห ไม้ล่ะ ดูครับ รถคันนี้ขนไม้อันตรายมากเลย เขาบอกให้เลี้ยวขวานะครับ ผมก็จะเลี้ยวขวา 300 เมตร อ๋อ ข้างหน้าไม่ใช่ตรงนี้ ครับ เดี๋ยวเจอกัน หน้างานนะครับ ผมก็จะคลอดคลิปออกมาอีกคลิปหนึ่ง
เลี้ยวขวา
ตอนนี้ GPS มันให้ผมเลี้ยวขวา ผมก็จะต้องเลี้ยวตามมันนะครับ มันหลอกผมบ่อยแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ คลิปไปถึงหน้างานเนาะ ก็จะทำคลิปให้ FC นันทวันทุกท่านได้รับชมกัน
อีก 500 เมตรเลี้ยวซ้าย
500 เมตรเลี้ยวซ้าย ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ FC นันทวันทุกท่าน อย่าลืมติดตาม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องนักพัฒน์ Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ